ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู XMAX สามร้อย ตัวใหม่นะครับ ซึ่งเขาก็มีกระแส วิพากษ์วิจารณ์ดราม่ากันเยอะแยะมากมายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าตานะครับ ที่หลายๆ คนก็บ่นว่ามันไม่หล่อเท่ากับโฉมเก่า แล้วก็รวมถึงตัวเครื่องยนต์ที่เขาก็ยังใช้แบบเดิมอยู่นะ ซึ่ง เอฟ ซี หลายท่านก็บอกว่าควรจะเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว และในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ ที่บางร้านปั่นราคากันเกิน สองแสน กันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง เจ็ด Sreepomsa นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ YAMAHA Super Racing ที่อำเภอบางโคนนะครับ อย่างที่พูดไปในต้นคลิปเนาะ ในเรื่องของดีไซน์หน้าตาของ XMAX สามร้อย ตัวใหม่เนี่ย หลายๆ คนก็บอกว่ามันไม่หล่อ แต่หลายๆ คนก็บอกว่ามันโดนใจ ในเรื่องของความชอบเนี่ย มันก็พูดกันยากเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือในเรื่องของความนิยมนะครับ ถึงแม้หลายท่านจะบ่นว่ามันไม่หล่อเท่ากับโฉมเก่า แต่ยอดขายของโฉมใหม่เนี่ย สามารถทุบสถิติยอดขายสูงสุดของ XMAX ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันดับหนึ่งที่ขายดีของ YAMAHA ก็คือ Grand Filano และอันดับ สอง ก็คือ XMAX สามร้อย นี่แหละ คือคนซื้อเขาก็ซื้อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่หลายๆคนบอกว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นเครื่องบล็อกเก่าใช้มา ห้าหก ปีแล้ว แต่ถ้าเกิดมองในฐานะของคนใช้งานเนี่ยจริงอยู่ว่าเครื่องมันเก่าแล้ว แต่ผมกลับมองว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นมากๆ เพราะว่าจากการพิสูจน์ของระยะเวลากว่า หก ปีเนี่ยเขาได้มีการปรับปรุงตัวเครื่องยนต์ที่มันมีจุดบกพร่องหลายๆอย่างเนี่ย จนโฉมใหม่ล่าสุดเนี่ยผมว่ามันเป็นเครื่องยนต์ที่น่าใช้รุ่นหนึ่ง คือถ้าเปรียบเทียบกับสกูตเตอร์คลาสสามร้อย XMAX ถือว่าเป็นรถที่มีปัญหาน้อยที่สุดนะครับ รวมถึงในเรื่องของอะไหล่แต่งที่หลายๆ คนชอบเอาเป็น modify เพิ่มเติม ก็จะมีเพียบด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นมากๆเลยเพราะว่าบางพื้นที่ก็ขายแพงมากๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อนะครับ คือถ้าร้านมันขายแพง ผมก็ไม่แนะนำให้ไปซื้อนะ อย่างคันนี้นะครับที่ YAMAHA Super Racing ขายราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ สาม คันนะครับ ก็มาจองกันได้นะ คันนี้ก็เป็นสีเขียวล้อทองเนาะ อีกคันหนึงก็จะเป็นสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับ สีแดงน่ะสวย สีแดงมัน ส่วนสีเขียวคันนี้ก็จะเป็นสีเขียวด้านนะครับ แต่ว่าจะได้ล้อสีทองนะ แต่ถ้าเกิดเราดูดีๆ มันก็เป็นรถที่สวยเหมือนกันนะครับ สีเขียวของ YAMAHA ก็จะเป็นเขียวขี้ม้าเนาะ แล้วก็ชิ้นส่วนพวกเนี้ย ด้านข้างพวกนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ดำมันตัดกันสวยงามมากนะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวของ XMAX สามร้อย ชมกันก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะว่าอะไรยังไงเป็นแบบไหนกันบ้าง ในเรื่องของไฟหน้านะครับก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เนาะเป็นดีไซน์ สองพันยี่สิบสาม นะครับเขาก็จะออกแบบเป็นตัว X นะครับแบบนี้ไฟหรี่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับซ้ายขวาตรงนี้ ส่วนไฟจริงจะอยู่ด้านบนนะครับเป็นดีไซน์แบบ เป็นจะงอยด้านหน้าแบบนี้นะฮะคืออันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของตัว XMAX นะครับส่วนชุดไฟลิ่งด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว ตรงแก้มด้านข้างก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ตัวโลโก้ YAMAHA ย้ายมาไว้ด้านบนตรงนี้ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะย้ายขึ้นมาไว้ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วน บังโคลนด้านหน้านะฮะก็จะมีทั้งสีดำด้านแบบเดิมนะครับแล้วก็จะงอยตรงนี้เขาก็จะทำแหลมขึ้นมาส่วน fairing ข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียวสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จากเมื่อก่อนเขียนว่า เอ บี เอส ตอนนี้ก็แปะแค่คำว่า YAMAHA คือ XMAX สามร้อยเนี่ยจะเป็น เอ บี เอส ทุกรุ่นนะทั้งเก่าและใหม่ส่วนตัววงล้อด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีทองนะครับสีทองตัดสีเขียวสวยเหมือนกันนะครับตัววงล้อด้านหน้าก็จะเป็นขนาดสิบห้านิ้วเนาะตัวยางก็จะเป็นไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบห้าจานดิสเบรกด้านหน้าก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวแล้วก็ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มแบบสองลูกสูบ ซึ่งชุดแต่งเยอะแยะนะครับตัวจานเนี่ยจะเป็นไซส์สองร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรคือบางคนเขาก็จะไปใส่เป็นไซส์สามร้อยเนาะไปใส่จานของ อาร์ สาม ก็ใส่ได้นะแต่ว่ามันต้องแปลงจุดยึดปั๊มนะครับซึ่งมันก็มีชุดปั๊มที่เป็น Radial Mount ขายอีกเช่นกันคือชุดแต่ง XMAX สามร้อยนี่เยอะแยะนะครับแล้วก็อีกจุดเด่นจุดหนึ่งของ XMAX ก็คือจุดระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับหรือว่าหม้อน้ำเนี่ยเขาจะเอาไว้ข้างหลังบังโคลนหน้าตรงนี้จุดนี้จะเป็นจุดที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีนะฮะแล้วก็โช้คอัพด้านหน้าเป็น telescopic แกนโช้คขนาดสามสิบสามมิลลิเมตรและช่วงยุบหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับก็จะมีช่วงยุบอยู่ประมาณ ประมาณคืบผมอะประมาณนี้นะครับเนี่ย แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ XMAX สามร้อย ก็คือเขาจะมีชุดแผงคอทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับก็คือมีลักษณะคล้ายกันกับรถ naked คือจะมีแผงคอด้านบนด้านล่างและแผงคอด้านบนเนี่ยก็จะมีตุ๊กตาแฮนด์ยึดติดกับชุดแฮนด์ที่เป็นแฮนด์บาร์เหล็กที่อยู่ด้านในนะครับคือถ้าเรามองจากด้านนอกเนี่ยเราก็จะเห็นชุด fairing ครอบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราลื้อแล้วก็ดูด้านในเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกันกับรถ naked หรือรถสปอร์ตเลยซึ่งนี่คือจุดเด่นของ XMAX นะคือมันจะให้ความแข็งแรงแล้วก็ให้เสถียรภาพในการขับขี่เป็นอย่างมาก คือ XMAX นะเป็นรถสกูตเตอร์ก็จริงแต่ว่าระบบการทรงตัวมันจะแน่นหนึบมากๆก็เป็นเพราะว่าระบบช่วงล่างแบบนี้แหละถัดมานะครับคอนโซลกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเติมน้ำมันเนาะซึ่งก็จะมีถังน้ำมันขนาดสิบสามลิตรสามารถเติม อี ยี่สิบ ได้นะครับส่วนตัวพักเท้าก็จะเป็นในสไตล์ Maxi Scooter ก็คือสามารถเหยียบ ขนานไปกับตัวพื้นก็ได้หรือว่าจะยันไปทางด้านหน้าก็ได้มันจะช่วยให้เราผ่อนคลายขาเราได้เป็นอย่างดีเวลาเราขี่รถเดินทางไกลต่อมานะครับก็คือตัวเบาะรถที่มีความสูงเบาะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรแล้วก็สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะเขาจะทำให้มันแคบมากกว่าโฉมก่อนนะครับแล้วก็เขาจะเพิ่มพื้นที่นั่งสำหรับคนขับให้สามารถขยับถอยหลังมาได้มากกว่าโฉมเก่าเพื่อให้คนขับสามารถเปลี่ยนท่านั่งได้เยอะมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต่อมาเนาะก็คือชุดแฮนด์นะฮะตัวแฮนด์ของ XMAX สามร้อยเนี่ยสามารถปรับได้นะเราจะปรับสูงขึ้นต่ำลง ดันไปข้างหน้าหรือถอยหลังมาก็ได้นะครับมันจะมีตัวปรับที่อยู่ด้านในถ้าเราถอดชุดพลาสติกพวกนี้เราก็จะเห็นนะครับคือเราก็จะปรับให้มันเข้ากับสรีระของคนขับเนาะสำหรับตัวผมเองผมเน้นใช้งานในชีวิตประจำวันผมก็จะทำตัวแฮนด์ให้มันตั้งขึ้นนิดนึงคนขับก็จะนั่งหลังตรงสำหรับตัวผมนะแต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะเป็นสายเดินทางก็อาจจะทำให้โน้มมาข้างหลังนิดหน่อยเพื่อว่าเวลาเรานั่งเราก็จะเหยียดขามาทางด้านหน้าก็จะสบายๆใช่ไหมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่บางคนซื้อไปก็ใส่บางคนก็ถอดออกเลยก็คือตัวชิวหน้านะครับคือถ้าใครเป็นสายซิ่งก็จะถอดออกเนาะก็จะขี่แบบ โล่งๆ แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นสาย touring ก็จะใส่ชิลไว้เหมือนเดิม ซึ่งตัวผมเอง XMAX สามร้อย ของผมนะผมก็จะใส่ชิลเดิมไว้เหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ถอดอะไร เพราะว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ผมเลือก XMAX ก็คือว่ามันมีชิลนี่แหละ มันช่วยลดแรงปะทะของลมที่โดนตัวเรา ช่วยลดอาการเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดี แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นสายซิ่งก็ถอดออกอย่างที่ว่าแหละเนาะ ต่อมาก็คือตัวกระจกนะครับ ของเดิมมีให้นะฮะ แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ใส่ แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยลดการสั่นสะเทือนของตัวแฮนด์แต่เนื่องจากตัว XMAX สามร้อย เนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์ที่เขาติดอยู่กับชุดกันสะเทือนด้านหลัง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสั่นสะเทือนขึ้นแฮนด์ขึ้นเท้าขึ้นก้นของเรา มีน้อยมากนะครับ เมื่อกี้ข้ามไปนะครับก็คือตำแหน่งคนซ้อนเนาะ คนซ้อนของ XMAX สามร้อย เนี่ยปกติในโฉมก่อนเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่นั่งที่กว้างกว่านี้นะ แต่ว่าใน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาก็จะย่นระยะของคนซ้อนมากขึ้น เพราะว่าเขาไปเพิ่มพื้นที่ให้กับคนขับไง แต่ถึงเขาจะทำพื้นที่ของคนซ้อนแคบกว่าเดิม แต่ว่าความยาวก็ยัง ยาวถึง สอง คืบอยู่ดี แล้วก็กว้าง สอง คืบด้วย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปจากโฉมก่อนก็คือตำแหน่งของคนซ้อนนะครับ คือพักเท้าเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมนะ แต่ว่าเราจะขึ้นลงรถได้ง่ายกว่าเดิม เพราะว่าชุด fairing ข้างตรงเนี้ยเขาทำให้มันแคบกว่าเดิมนะครับ หรือว่าทำให้มันกระชับมากขึ้น คือปกติเราขี่ XMAX สามร้อย เนี่ยคนซ้อนก็จะแหกขาค่อนข้างเยอะใช่ไหม ถ่างขาออกเยอะ เพราะว่าชุด fairing ด้านข้างตัวนี้มันกว้างนะครับ แต่ว่าใน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาก็จะบีบให้มันแคบลง เพราะฉะนั้นเวลาเรามองดูจากทางด้านหน้าทะลุไปทางด้านท้ายเนี่ย มันก็จะดูเหมือนว่ามันเล็กลงนะครับ บางคนอาจจะมองว่ามันเล็กเท่า NMAX เลย แต่ว่าถ้าเกิดจอดเปรียบเทียบกันแล้วไม่จริงนะครับ NMAX ยังไงก็ เล็กกว่านะครับ เล็กกว่า XMAX ค่อนข้างมากนะครับ ถ้าจอดเทียบกันนี่คือรู้เลยว่าคนละไซส์นะฮะ fairing ทางด้านท้ายก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็จะเป็นสีดำนะฮะ กันตกเป็นสีเขียว ไฟท้ายนะครับก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะ คือโฉมก่อนหน้านี้นะไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะ แต่ในโฉมใหม่เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี หมดเลย แล้วก็ยังแยกซ้ายขวาเหมือนเดิม แต่ผมว่ามันสวยกว่าเดิมนะ ดีไซน์ใหม่เนี่ย แล้วก็ยังคงมีความแหลมๆตรงปลายนี้เหมือนเดิม โช้คอัพด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่เหมือนเดิม แต่ว่าจุดนี้นะครับ จุดยึดโช้คอัพด้านบนเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกแบบใหม่ ก็คือทำให้กระชับมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเรามองด้านท้ายเห็นไหมมันจะดูเล็กกว่าโฉมแรก ส่วนตัววงล้อหลังนะครับ เป็นล้อขนาดเดิมนะ ก็คือขนาด สิบสี่ นิ้ว ส่วนยางก็จะเป็นยางไซส์ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ แต่สำหรับคันนี้ก็จะได้สีทองเนาะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ของ เอ บี เอส อยู่ตรงนี้นะฮะ จานดิสเบรกด้านหลังก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวเหมือนเดิมไซส์ สองร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตร ปั๊มเบรกด้านหลังก็จะเป็นปั๊มเดี่ยว หลบอยู่ตรงนี้ โช้คอัพก็สามารถปรับสปริง preload ได้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากของ XMAX สามร้อย ก็คือว่าจุดรับแรงของเขาจะแตกต่างจาก automatic ทั่วไป ก็คือว่าปกติแล้วจุดยึดหูเครื่องเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม อยู่แถวๆขาตั้งกลาง ขาตั้งคู่ แต่ว่าใน XMAX สามร้อย เขาจะย้ายขึ้นมาไว้ข้างบนนะ ซึ่งจังหวะการยุบยืดของโช้คอัพหลังก็จะเปลี่ยนแปลงไป คือมันก็จะมีความแน่นหนึบมากกว่าเดิม ส่วนเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจ smart key หรือกุญแจรีโมทหรือกุญแจมาใกล้ๆ สามารถเปิดล็อกรถได้ เปิดเก๊ะด้านขวา เปิดใต้เบาะได้ เก๊ะซ้ายเนี่ยล็อกได้นะ ส่วนเก๊ะขวาก็สามารถเปิดออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ประกับทางด้านขวาก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะมีปุ่ม Start Stop Engine แล้วก็ปุ่ม Start อยู่ในจุดเดียวกัน ด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม Start มือนะฮะ คันเร่งก็จะเป็นคันเร่งแบบ สอง สายนะครับ สายดึงเปิดลิ้นผีเสื้อและสายดึงปิด ส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีไฟสูง ไฟต่ำ ไฟพาร์ทนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวา และแต่ส่วน สาม ปุ่มนี้นะครับก็คือเป็นปุ่มเลือกฟังก์ชันการทำงานของตัวหน้าจอนะครับ ก็จะมีปุ่มกดขึ้นกดลงกด select แล้วก็กด back กลับ ส่วนในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะมี สอง หน้าจอนะครับ หน้าจอด้านบนก็จะเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ก็คือเป็นจอขาวดำนั่นแหละ ก็จะบอกความเร็วบอกสถานะต่างๆของตัวรถ ส่วนหน้าจอด้านล่างก็จะเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที หรือว่าหน้าจอสีนะครับ ก็จะเลือกฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเลือกเพลง เลือกการทำงานของตัวเครื่องยนต์ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากๆของตัวจอตัวนี้นะเขาสามารถเชื่อมต่อกับระบบแผนที่หรือว่าระบบ map ได้ แล้วก็ยังสามารถตั้งระบบนำทางได้อีกด้วย คือปกติเราก็จะมีที่ใส่มือถือใช่ไหม ซึ่งปัญหาหนึ่งที่หลายๆ คนใช้มือถือติดกับตัวรถเนี่ยจะเจอก็คือว่ามันเกิดการสั่นสะเทือนทำให้เซ็นเซอร์ของตัวโทรศัพท์มันพัง โดยเฉพาะโทรศัพท์แบบ iPhone เนาะ แต่ว่าสำหรับใน XMAX สามร้อย ก็ไม่จำเป็นต้องเอาโทรศัพท์มาแปะไว้ที่ตัวรถ เราสามารถเลือกได้จากฟังก์ชันที่อยู่ทางด้านซ้ายมือได้เลย นี่ก็คือความดีงามของรถ XMAX สามร้อย โฉมใหม่ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ XMAX สามร้อย ก็เป็นแบบ หนึ่ง ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ซี ซี จริงของเขาก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ซี ซี ลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดสิบมิลลิเมตรแล้วก็ระยะชักอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเก้ามิลลิเมตรก็เป็นลูกโตชักยาวนะครับ ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงความจุ สิบสาม ลิตร อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ราวๆ สามสิบห้า ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร แต่ว่าถ้าเกิดเราขับจริงเราขับซัดมันก็จะเปลืองกว่านี้นะ ก็จะอยู่ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก กิโลลิตร แต่เกิดแบบผมเนี่ยผมขี่แค่ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่ราวๆ สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร คือพูดง่ายๆว่าจะประหยัดหรือจะเปลืองก็อยู่ตามมือเรานี่แหละ ส่วนแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปด แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิวตันเมตรที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขี่ได้สนุกนะครับ อัตราเร่งดี ขี่ในชีวิตประจำวันก็ได้ ขี่ในเมืองก็ได้ ขี่เดินทางไกลก็ได้ มีครบจบในคันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเลยทำไม XMAX สามร้อย จึงมียอดขายเป็นระดับ สอง รองจาก Grand Filano คือจริงอยู่ว่าตัวรถของเขาจะมีราคาสูง แต่ว่าเขาสามารถจัดไฟแนนซ์โดยมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากได้นะ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมดาวน์อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทก็ผ่อนตกเดือนหนึ่งก็ สามพัน นิดๆ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเนื่องจากมันเป็นรถ สามร้อย เนาะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่ารถแม่บ้าน ร้อยยี่สิบห้า หรือ ร้อยห้าสิบ ซีซีทั่วไปอยู่แล้ว แต่ก็ไม่มากนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีนึงก็ ห้าหกร้อย ไส้กรองน้ำมันก็ร้อยกว่าบาท ไส้กรองอากาศก็ สองร้อยสามร้อย บาท สายพานอาจจะแพงหน่อยราคาพันกว่าบาท แต่ว่า สองหมื่น กิโลก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าคุ้มนะ คือผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ XMAX สามร้อย อยู่ แล้วก็คิดว่ามันคุ้มจริงๆ นั่นแหละสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้เพื่อนๆได้ติดต่อกับทาง YAMAHA Super Racing เนาะติดต่อกับทางฝ่ายขายเขานะครับ ตอนนี้ก็มีรถพร้อมรับอยู่ สองสาม คันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ